คุณเป็นเหมือนผมไหมครับ ที่เคยได้ยินมาว่าบลูเบอร์รี่ดีต่อสายตาเป็นพิเศษ ก็เลยคิดอยากจะกินเจ้าผลไม้สีม่วงลูกเล็ก ๆ นี้ทุกวัน เจ้าผลไม้นี้ถือเป็นของดีจริง ๆ ครับ ข้างในเต็มไปด้วยสารอาหารดีๆ ที่ช่วยปกป้องดวงตาของเราทำให้ตาของเรายังมองเห็นชัด และสดใสแม้จะอายุมากขึ้น แต่ถ้าเรากินบลูเบอร์รี่ผิดวิธี หรือจับคู่กับอาหารที่ไม่ถูกต้อง ประสิทธิภาพในการบำรุงสายตาก็อาจลดลงไปมาก หรือเผลอๆ อาจจะส่งผลเสียแทนด้วยซ้ำครับ นิสัยบางอย่างที่เราทำเป็นปกติและคิดว่าดี จริง ๆ แล้วอาจจะมีปัญหาซ่อนอยู่ก็ได้ เช่น คุณชอบใส่บลูเบอร์รี่ลงในโยเกิร์ตหวานๆ หรือกินบลูเบอร์รี่ไปพร้อมกับจิบชาร้อนเข้มๆ หรือตอนเช้าดื่มกาแฟก็หยิบมาทานคู่กันเป็นอาหารเช้า นิสัยเหล่านี้ฟังดูดีใช่ไหมครับ แต่ความจริงแล้วมันอาจจะซ่อน ความขัดแย้งเล็กๆ เอาไว้ ซึ่งจะทำให้สารอาหารล้ำค่าในบลูเบอร์รี่สูญเสียไปเปล่าๆ และที่สำคัญกว่านั้นคือ การจับคู่กินผิดๆ ติดต่อกันนานๆ อาจทำให้ร่างกายสร้างสารบางอย่างที่ไม่ดี และย้อนกลับมาทำร้ายดวงตาของเราได้ ซึ่งนั่นมันไม่คุ้มกันเลยครับ ดังนั้นในช่วงเวลาต่อจากนี้ ผมจะบอกทุกคนว่ามีอาหาร 5 อย่างที่ไม่ควรทานพร้อมกับบลูเบอร์รี่ และผมจะอธิบายเหตุผลของแต่ละอย่างด้วยภาษาชาวบ้านที่เข้าใจง่ายที่สุด พร้อมกันนี้ ผมจะบอกด้วยว่าบลูเบอร์รี่นั้นเกิดมาคู่กับอาหารอะไร ถึงจะทำให้ผลลัพธ์ในการบำรุงสายตาเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ ถ้าคุณห่วงใยสุขภาพจริง ๆ โดยเฉพาะสุขภาพตา ห้ามพลาดเนื้อหาวันนี้นะครับ บางเรื่องอาจจะทำให้คุณประหลาดใจมากเลยทีเดียว เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลยครับ การจับคู่ที่ผิดพลาดอย่างที่ 1. บลูเบอร์รี่กับถั่วเปลือกแข็งบางชนิด เรามาพูดถึงการจับคู่แรกที่ต้องระวัง คือบลูเบอร์รี่กับถั่วครับ ผมรู้ว่าพอฟังแล้วคุณอาจจะรู้สึกแปลกใจ ถั่วมันก็อาหารสุขภาพไม่ใช่เหรอ อย่างพวกอัลมอนด์วอลนัทก็ดีต่อหัวใจ แถมยังบำรุงสมองบลูเบอร์รี่ก็ดี แล้วของดีสองอย่างมารวมกันจะมีปัญหาได้ยังไง ปัญหามันอยู่ที่ว่า ในของดีสองอย่างนี้ ต่างก็มี เจ้าตัวป่วน เล็กๆ ซ่อนอยู่ครับ ในถั่วก็มี ในบลูเบอร์รี่ก็มี เมื่อพวกมันไปเจอกันในท้องของเรา มันมักจะจับตัวกันกลายเป็นก้อนตะกอนเล็กๆ เจ้าก้อนนี้ชอบทำเรื่องแย่ๆ คือไป ลักพาตัวธาตุเหล็กที่ร่างกายเราต้องการ เดิมทีเรากะว่าจะดูดซึมธาตุเหล็กจากอาหารเพื่อไปบำรุงเลือด และเพิ่มเรี่ยวแรง แต่เจ้าก้อนนี้ดันมาแย่งจับธาตุเหล็กไปแน่นเลย สุดท้ายก็ถูกขับถ่ายออกไปพร้อมอุจจาระ ร่างกายเราเลยไม่ได้ดูดซึมอะไรเลยครับ ดังนั้น ถ้าใครที่มีภาวะโลหิตจาง หรือรู้สึกเพลียๆไม่มีแรง แล้วยังกินแบบนี้ทุกวัน อาจจะกลายเป็นการกินเสียเปล่า ยิ่งกินยิ่งเพลียได้ครับ ปัญหาที่ 2 คือ กินสองอย่างนี้พร้อมกันอาจทำให้ท้องไส้ปั่นป่วนได้ครับ ลองนึกภาพดูนะครับ ถั่วมีน้ำมันเยอะ กระเพาะและลำไส้เราต้องใช้เวลาย่อยนาน เปรียบเหมือนรถช้า ส่วนบลูเบอร์รี่นั้น ที่เปลือกและเนื้อมีไฟเบอร์เยอะ ต้องการแบคทีเรียดีในลำไส้มาช่วย เปรียบเหมือนรถด่วน พออาหารสองอย่างนี้ลงท้องไปพร้อมกัน สำหรับลำไส้ของคนวัยเรา ภาระมันก็ค่อนข้างหนักครับ เหมือนรถช้ากับรถเร็วมาเบียดกันในเลนเดียว รถก็ติดง่ายทำให้เกิดอาการท้องอืด ไม่สบายท้อง นอกจากนี้สำหรับบางคนที่ไวต่ออาหารสองชนิดนี้ การกินพร้อมกันยิ่งทำให้ไม่สบายตัวง่ายขึ้น และสำหรับเพื่อนๆ ที่มีปัญหานิ่วในไต ก็ต้องระวังหน่อยนะครับ เพราะอาหารทั้งสองอย่างมีส่วนประกอบที่อาจก่อตัวเป็นก้อนนิ่วเล็ก ๆ ได้ การกินคู่กันเยอะๆ อาจเพิ่มความเสี่ยงขึ้นมานิดหน่อย คุณคงจะถามแล้วว่า ของดีทั้งคู่ ฉันก็อยากกินทั้งคู่ จะทำยังไงดี ไม่ต้องห่วงครับ วิธีแก้มี และง่ายมาก วิธีที่ 1 ง่ายที่สุด อย่าให้เจอกันครับ เช่น ตอนเช้ากินบลูเบอร์รี่ พอตกบ่ายหิวหี ค่อยกินถั่วสักกำมือเป็นของว่าง เว้นระยะสัก 2-3 ชั่วโมง ปัญหาก็หมดไปครับ วิธีที่ 2 หาบอดี้การ์ดให้ธาตุเหล็กครับ เวลากินบลูเบอร์รี่ ให้กินผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงๆ ควบคู่ไปด้วย เช่น ส้มสัก2ถึง3กลีบ กีวีสักลูก หรือสตรอเบอรี่ วิตามินซีเปรียบเหมือนบอดี้การ์ดฝีมือดี ที่จะช่วยแย่งธาตุเหล็ก กลับมาให้ร่างกายเราดูดซึมได้ครับ วิธีที่ 3 อาบน้ำให้ถั่วครับสำหรับวอลนัทหรือถั่วอื่นๆ คุณสามารถแช่น้ำทิ้งไว้สักคืน การแช่น้ำจะช่วยลดเจ้าสารตัวป่วนลงไปได้เยอะทำให้กินได้อย่างสบายใจขึ้นครับ แต่ถ้าจำเป็นต้องกินพร้อมกันจริง ๆ แนะนำให้เลือกถั่วพิสตาชิโอครับ เพราะส่วนประกอบที่ขัดขวางการดูดซึมในพิสตาชิโอนั้น น้อยกว่าอัลมอนด์และวอลนัทจึงถือว่าปลอดภัยกว่าครับ เห็นไหมครับ แค่ใส่ใจเรื่องวิธีและเวลากินนิดหน่อย เราก็เพลิดเพลินกับของอร่อยที่มีประโยชน์ทั้งสองอย่างได้อย่างปลอดภัยแล้ว การจับคู่ที่ผิดพลาดอย่างที่ 2. บลูเบอร์รี่กับชาเข้มๆจบเรื่องถั่ว เรามาคุยเรื่องที่ 2 กันครับ คือบลูเบอร์รี่กับชาเข้มๆ เพื่อนๆหลายคนชอบชงชาร้อนๆ สักแก้วหลังอาหาร แล้วกินผลไม้ล้างปากพร้อมคุยเล่นกัน นิสัยนี้ฟังดูเหมือนจะรักษาสุขภาพนะครับ แต่ปัญหาดันอยู่ที่ชาแก้วนั้นแหละครับ โดยเฉพาะถ้าคุณดื่มชาเขียว หรือชาดำที่ชงเข้มๆ ปัญหาแรกก็ยังคงเป็นเรื่องเดิม คือการลักพาตัวสารอาหาร ครับ เวลาคุณดื่มชา คุณรู้สึกฝาดฝาดๆในปากไหมครับ รสฝาดนั้นมาจากสารในชาที่ชื่อว่าแทนนินทานิน เจ้าแทนนินนี้เป็นญาติกับเจ้าตัวป่วนที่เราพูดถึงไปเมื่อกี้ครับ มันคือนักลักพาตัวตัวยงเลย เมื่อคุณกินบลูเบอร์รี่ไปพร้อมกับจิบชาเข้มๆ เจ้านักลักพาตัวนี้จะพุ่งเข้าไปจับธาตุเหล็กและแคลเซียมดีๆในบลูเบอร์รี่มัดรวมกันไว้ พอถูกมัดแล้ว ร่างกายเราก็จำพวกมันไม่ได้ ดูดซึมไม่ได้ สุดท้ายของดีพวกนี้ก็ถูกขับทิ้งไปพร้อมของเสีย น่าเสียดายไหมครับ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่กินเนื้อสัตว์น้อย เน้นผักผลไม้ ยิ่งต้องระวังข้อนี้ ไม่งั้นอุตส่าห์บำรุงแทบตาย โดนชาแก้วเดียวทำลายหมด ปัญหาที่ 2 คือทำให้กระเพาะประท้วงครับบลูเบอร์รี่เป็นผลไม้ มีกรดผลไม้ตามธรรมชาติอยู่บ้าง ส่วนชาเข้มๆ ก็กระตุ้นให้กระเพาะหลั่งกรดออกมาเพิ่ม พอสองอย่างนี้เจอกัน ก็เหมือนราดน้ำมันบนกองไฟ กรดยิ่งเยอะขึ้น ถ้ากระเพาะของคุณอ่อนแอ หรือมีปัญหาจุกเสียด กรดไหลย้อนเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว การจับคู่แบบนี้อาจทำให้ปวดท้อง หรือแสบร้อนกลางอกได้ง่ายขึ้นครับ แล้วจะทำยังไง ชาก็อยากดื่มบลูเบอร์รี่ก็อยากกิน ไม่ต้องถึงขั้นเลิกกินครับ วิธีแก้ก็ง่ายเหมือนเดิม วิธีที่ 1. ดื่มชาที่ไม่ใช่ ตัวป่วน ครับ ไม่ใช่ชาทุกชนิดจะขัดขวางสารอาหาร คุณอาจจะเปลี่ยนมาดื่มชาสมุนไพร เช่น น้ำขิงอุ่นๆสบายท้อง ชาคาโมไมล์หรือชาเปปเปอร์มินต์หอมเย็นสดชื่น ชาพวกนี้ไม่มีสารนักลักพาตัว กินกับบลูเบอร์รี่ได้สบายหายห่วง แถมได้เปลี่ยนรสชาติด้วย วิธีที่ 2. จัดตารางเวลาใหม่ครับ ถ้าคุณชอบรสชาติของชาเขียว หรือชาดำจริง ๆ ก็ใช้วิธีเดิมครับ คือ อย่าให้เจอกัน กินบลูเบอร์รี่เสร็จ รอสัก 1-2 ชั่วโมง ให้ร่างกายดูดซึมของดีๆ ไปจนเกือบหมดก่อน แล้วค่อยมานั่งจิบชาชิวๆ แบบนี้พวกมันก็จะไม่เจอกันในท้อง ต่างคนต่างอยู่ครับ วิธีที่ 3 ชงชาให้เป็นครับ มีเคล็ดลับเล็กๆ คือ อย่าแช่ชานาน ยิ่งใบชาแช่น้ำนาน สารนักลักพาตัวยิ่งออกมาเยอะ ดังนั้นจุ่มถุงชาหรือใบชาแค่ 1 ถึง 2 นาทีแล้วเอาออกเลยครับ ได้รสชาเหมือนกัน แต่สารที่ไม่ดีลดลงไปเยอะครับ แค่ปรับนิดหน่อย เราก็ได้ประโยชน์จากทั้งบลูเบอร์รี่ และความสุขจากการดื่มชาครับ การจับคู่ที่ผิดพลาดอย่างที่ 3. บลูเบอร์รี่กับกาแฟพูดเรื่องชาแล้วก็ต้องพูดเรื่อง กาแฟครับ ผมรู้ว่าเพื่อนๆหลายคน โดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่ต้องตื่นเช้ามาดูแลหลานๆ มักต้องการกาแฟสักแก้วเพื่อปลุกให้ตื่น แล้วก็กินบลูเบอร์รี่เป็นอาหารเช้าคู่กัน คิดว่าแบบนี้ทั้งสุขภาพดีและสดชื่น การจับคู่นี้ฟังดูทันสมัยและสะดวกมากครับ แต่จริงๆ แล้วมีปัญหาเล็กๆ ที่ไม่ค่อยเป็นมิตรกับดวงตาซ่อนอยู่ ปัญหาแรกคือ กาแฟเปรียบเสมือน เครื่องสูบน้ำในร่างกายครับ พอดื่มเข้าไป มันจะพยายามสูบน้ำออกจากร่างกายทำให้เราปวดปัสสาวะบ่อย พอน้ำในร่างกายลดลง ดวงตาของเราก็จะเริ่มแห้ง รู้สึกเคืองตา มองอะไรก็ไม่สบายสำหรับคนวัยเราที่น้ำหล่อเลี้ยงตาเริ่มน้อยอยู่แล้ว พอโดนกาแฟสูบน้ำออกไปอีก ยิ่งไปกันใหญ่เลยครับ ปัญหาที่ 2 คือ กาแฟจะเปลี่ยนกระเพาะเราให้เป็นไหดองเปรี้ยว คือทำให้น้ำย่อยที่เป็นกรดเพิ่มขึ้น สารอาหารดีๆ ในบลูเบอร์รี่ที่ช่วยบำรุงตานั้นบอบบางมากครับ พวกมันกลัวกรด ถ้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เปรี้ยวจัด สารดีๆ เหล่านี้อาจจะเสียไปก่อนที่ร่างกายจะทันดูดซึม แล้วเราจะกินไปทำไม จริงไหมครับ ยังมีอีกปัญหาที่ต้องเตือนกันครับ มีงานวิจัยพบว่าหลังดื่มกาแฟ ความดันในลูกตาของเราจะแอบสูงขึ้นเล็กน้อยเป็นเวลา 1 ถึง 2 ชั่วโมง สำหรับคนตาปกติอาจไม่เป็นไร แต่ถ้าคุณมีโรคประจำตัวอย่าง ต้อหิน หรือคนในครอบครัวเป็น ก็ต้องระวังครับ ความดันลูกตานี้ก็เหมือนความดันโลหิต ถ้าขึ้นขึ้นลงลงบ่อยๆ ย่อมเป็นภาระที่ไม่จำเป็นต่อดวงตาครับ คุณคงสงสัยว่าถ้าไม่กินกับกาแฟ แล้วมื้อเช้ากินบลูเบอร์รี่กับอะไรดีที่สุด ผมขอแนะนำคู่หูทองคำครับ นั่นคือข้าวโอ๊ตครับ ลองนึกดูนะครับข้าวโอ๊ตเมื่อกินเข้าไปจะค่อยๆ ปล่อยพลังงานออกมาทีละนิด ไม่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งขึ้นลงเหมือนรถไฟเหา เมื่อน้ำตาลในเลือดนิ่ง ก็จะดีต่อการปกป้องเส้นเลือดฝอยเล็กๆ ในดวงตา แถมข้าวโอ๊ตเองก็มีสารบำรุงตาด้วย พอจับคู่กับบลูเบอร์รี่ก็เหมือนตั้ง หน่วยพิทักษ์ดวงตาขึ้นมา ข้าวโอ๊ตรับหน้าที่ซ่อมถนน รักษาระดับน้ำตาลให้คงที่ บลูเบอร์รี่รับหน้าที่เป็นยามเฝ้าระวังผู้ร้าย ต้านอนุมูลอิสระ พอร่วมมือกันแบบนี้ ผลลัพธ์ในการบำรุงตาก็เพิ่มเป็นทวีคูณครับ การจับคู่ที่ผิดพลาดอย่างที่ 4. บลูเบอร์รี่กับอาหารน้ำตาลสูง ข้อที่ 4 นี้เพื่อนๆหลายคนน่าจะพลาดกันบ่อยครับ คือการกินบลูเบอร์รี่คู่กับของหวานๆ เช่น ใส่ในซีเรียลอาหารเช้ารสหวานที่ขายตามห้าง หรือคลุกกับโยเกิร์ตแต่งกลิ่นรสผลไม้ที่ใส่น้ำตาลเยอะๆ หรือบางทีปั่นน้ำบลูเบอร์รี่กินเองที่บ้านกลัวเปรี้ยวก็เลยตักน้ำตาลใส่เพิ่มไป 2. ช้อนโต๊ะ เราอาจคิดว่าแบบนี้อร่อยและดีต่อสุขภาพ แต่จริงๆ แล้ว การเติมน้ำตาลเยอะเกินไป คือการทำลายประโยชน์ของบลูเบอร์รี่อย่างรุนแรงเลยครับ มีปัญหาใหญ่ 2. ข้อครับ ข้อแรก การกินน้ำตาลมากเกินไป ร่างกายเราจะเหมือนมี กองไฟเล็กๆ จุดอยู่ทั่วตัว ไฟพวกนี้เรามองไม่เห็นจับไม่ได้ แต่มันจะค่อยๆ เผาทำลายเซลล์ดีๆ ในร่างกาย โดยเฉพาะเส้นเลือดฝอยที่บอบบางในดวงตาสารดีๆ ในบลูเบอร์รี่เปรียบเหมือน นักดับเพลิงที่จะเข้าไปดับไฟ แต่ถ้าคุณส่งนักดับเพลิงเข้าไป พร้อมกับโยนฟืน น้ำตาล เข้าไปในกองไฟเรื่อยๆ นักดับเพลิงเก่งแค่ไหนก็เอาไม่อยู่ครับ สุดท้ายไฟในร่างกายยิ่งแรงขึ้น ดวงตาก็ยิ่งถูกทำร้ายมากขึ้น อีกปัญหาที่แย่กว่านั้น ลองนึกภาพเวลาเราเอาน้ำตาลไปหมักเนื้อหรือดองผลไม้ ทิ้งไว้นานๆ เนื้อและผลไม้จะแข็งขึ้น สีเปลี่ยนใช่ไหมครับ ในร่างกายเราถ้ากินน้ำตาลมากไปก็เกิดเรื่องคล้ายกันครับ น้ำตาลในเลือดที่มากเกินไปจะเหมือนน้ำเชื่อมที่ไป ดอง โปรตีนดีๆ ในร่างกายจนเสีย ส่วนสำคัญที่สุดในดวงตาเรา 2 แห่งคือเส้นเลือดและเลนส์ตา ที่เหมือนเลนส์กล้อง ทั้งสองอย่างสร้างจากโปรตีนเป็นหลัก ถ้าเส้นเลือดถูกน้ำตาลดองจนเสีย ก็จะแข็ง เปราะ และอุดตันง่าย ถ้าเลนส์ตาถูกดอง ก็จะเริ่มขุ่นมัว มองเห็นไม่ชัด นี่แหละครับคือสาเหตุหนึ่งของต้อกระจก เห็นไหมครับว่าปัญหานี้ ร้ายแรงกว่าเรื่องดูดซึมสารอาหารไม่ได้เสียอีก แล้วบลูเบอร์รี่ควรกินกับอะไร ผมขอแนะนำคู่แท้ครับ คือกรีกโยเกิร์ตแบบเข้มข้น รสธรรมชาติ ไม่ใส่น้ำตาล ดียังไง ไม่หวาน ไม่เพิ่มภาระให้ร่างกาย มีโปรตีนชั้นดี ช่วยนำพาความหวานธรรมชาติของบลูเบอร์รี่ให้ร่างกายค่อยๆ ดูดซึม ไม่ทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งกระฉูด โยเกิร์ตดีๆ มีจุลินทรีย์ช่วยให้ลำไส้แข็งแรง ดูดซึมของดีในบลูเบอร์รี่ได้หมดจด แบบนี้แหละครับ ถึงจะดึงประโยชน์บำรุงตาของบลูเบอร์รี่ออกมาใช้ได้เต็ม 100%ไม่เสียของเลย การจับคู่ที่ผิดพลาดอย่างที่ 5. บลูเบอร์รี่กับอาหารที่มีไขมันทรานส์คำว่า ไขมันทรานส์ฟังดูวิชาการ แต่พูดง่ายๆ มันคือ น้ำมันที่มนุษย์สร้างขึ้น ซึ่งไม่ดีต่อร่างกายสุดๆ ครับ มันซ่อนอยู่ที่ไหน ก็ในขนมขบเคี้ยวและเบเกอรี่ที่เราชอบกินไงครับ พวกคุกกี้ เค้ก มันฝรั่งทอด หรือของทอดอย่าง ไก่ทอด ปาท่องโก๋ ขนมเกลียว บางทีลูกหลานมาเยี่ยม ซื้อขนมอร่อยๆมาฝาก หรือพาไปกินไก่ทอดกันทั้งครอบครัวอย่างมีความสุข นี่เป็นเรื่องปกติครับ แต่เราต้องรู้เท่าทันครับ ไขมันทรานส์คือ ขยะที่หลอดเลือดเราเกลียดที่สุด มันไม่เหมือนขยะอื่นที่ร่างกายกำจัดง่าย แต่มันทั้งเหนียวทั้งแข็ง พอเข้าไปในหลอดเลือดแล้วมันจะป่วนไปทั่ว มันทำเรื่องแย่ๆ 2. อย่างครับทำให้หลอดเลือดแข็งและเปราะ อุดตันง่าย ปกติหลอดเลือดเราต้องนุ่มและยืดหยุ่น เลือดถึงจะไหลเวียนดี แต่พอเจอน้ำมันเลวพวกนี้เข้าไป หลอดเลือดจะเสียความยืดหยุ่นครับ มันจะไปขูดผนังหลอดเลือด ทำให้เกิดการอักเสบและบาดเจ็บ เปรียบเหมือนท่อน้ำที่ใช้มานาน ข้างในมีสนิมเขรอะตะกรันเกาะ น้ำก็ไหลไม่สะดวก ท่อก็บางและเปราะ เส้นเลือดในตาเรา เล็กกว่าเส้นผมอีกครับ สิ่งที่กลัวที่สุดคือการอุดตันและการบาดเจ็บ พอเส้นเลือดมีปัญหา สารอาหารก็ส่งไปไม่ถึง ดวงตาก็ขาดการบำรุง นานวันเข้าก็เกิดโรคตาต่างๆ ลองคิดดูสิครับ คุณกินบลูเบอร์รี่ ส่ง ช่างซ่อม เข้าไปบำรุงหลอดเลือด แต่ปากอีกข้างก็กินไขมันทรานส์ส่ง นักทำลาย เข้าไปทุบตึก แบบนี้มันก็เหมือนสร้างบ้านไปทุบบ้านไป สุดท้ายก็ไม่ได้อะไร เหนื่อยฟรีครับ แล้วคู่หูที่ดีที่สุดของบลูเบอร์รี่คืออะไร คำตอบคือ ผักใบเขียว ที่เรากินกันนี่แหละครับ เช่น ผักโขม เคล คะน้า หรือบรอกโคลี ในผักใบเขียวมี องครักษ์พิทักษ์ดวงตา อยู่เยอะครับ องครักษ์สีม่วงในบลูเบอร์รี่ กับองครักษ์สีเขียวในผัก พอจับคู่กัน พลังการต่อสู้จะสูงมาก ช่วยปกป้องดวงตาจากแสงสีฟ้าของจอมือถือและทีวีได้ดีเยี่ยม แถมยังช่วยให้หลอดเลือดแข็งแรง ดังนั้น ลองเอาบลูเบอร์รี่มาปั่นรวมกับผักโขมสักกำมือ เป็นสมูทตี้เพื่อสุขภาพ หรือกินบรอกโคลีลวกในมื้ออาหาร แล้วตบท้ายด้วยบลูเบอร์รี่เป็นผลไม้ แบบนี้ถึงจะเป็นการบำรุงสายตาที่แท้จริงครับ เอาล่ะครับ วันนี้เราคุยกันมาเยอะ จริงๆ ก็เพื่อช่วยให้ทุกคนเข้าใจเรื่องเดียวครับว่าบลูเบอร์รี่ของดีแบบนี้ ต้องกินยังไงให้ตาเราได้ประโยชน์ที่สุด ตอนนี้เรารู้แล้วนะครับว่า ทางที่ดีที่สุดคืออย่ากินบลูเบอร์รี่ไปพร้อมกับจิบชาเข้มๆ กาแฟ หรือกินคู่กับขนมหวานๆมันๆ เพราะจะทำให้ประโยชน์ของบลูเบอร์รี่หายไปหมด และเราก็รู้แล้วว่าบลูเบอร์รี่กับข้าวโอ๊ต กรีกโยเกิร์ตธรรมชาติ และผักใบเขียว คือเพื่อนซี้ที่ดีที่สุด พอมารวมตัวกัน พลังบำรุงตาก็จะเพิ่มเป็นเท่าตัว เรื่องการดูแลสุขภาพ จริง ๆ ยิ่งเรียบง่ายยิ่งได้ผลครับ สุดท้ายนี้ ผมขอฝากความจริง 3 ข้อให้ทุกคนจำไว้ ซึ่งดีกว่าการกินอาหารเสริมตัวไหนๆครับ ของดีต้องคู่กับของดี เรากินบลูเบอร์รี่เพื่อเติมของดีให้ร่างกาย ก็อย่าเอาของไม่ดีไปหักล้างมัน ของดีต้องอยู่กับของดี พลังถึงจะยิ่งใหญ่ครับ อย่าให้ปากพาจนทำลายสุขภาพตา ของหวาน ของทอด มันอร่อยปาก กินแล้วมีความสุข แต่เราต้องคิดเผื่อดวงตาของเราด้วย อย่าให้ความสุขชั่วครู่ที่ปากทำให้ดวงตาต้องมารับกรรม มันไม่คุ้มกันครับ เวลากินข้าวให้นึกถึงดวงตาเราบ้าง เชื่อในอาหารจากธรรมชาติ ร่างกายเราชอบอาหารที่มาจากดิน อาหารที่ไม่ผ่านการปรุงแต่งมากนัก ยิ่งเรียบง่าย ยิ่งดีต่อร่างกายครับ เห็นไหมครับ การเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ เหล่านี้ไม่ยากเลย แค่ใส่ใจสักนิดเวลากินอาหาร การปรับเปลี่ยนเล็ก ๆ น้อย ๆ สะสมไปทุกวัน จะส่งผลดีมหาศาลต่อดวงตาของเราครับ สุดท้าย ถ้าคุณรู้สึกว่าสิ่งที่ผมแบ่งปันในวันนี้มีประโยชน์ ยินดีมากครับ ถ้าคุณจะแชร์คลิปนี้ไปให้คนในครอบครัวและเพื่อนๆ ของคุณ โดยเฉพาะคนที่ชอบกินบลูเบอร์รี่เหมือนคุณ ให้พวกเรามาช่วยกันดูแลดวงตาให้สดใสด้วยวิธีที่ง่ายและฉลาดที่สุดไปด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ